อยู่ที่คุณเลือกนะสมุนไพรตัวหญ้าไผ่น้ำเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่เป็นไตนะเพราะว่าไตเสื่อมนะไตมีปัญหานะครับลองไปหาต้มทานดู สวัสดีครับหมอหลุยส์แผนไทยครับหมอหลุยส์เปิดโลกสมุนไพรนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องสมุนไพรหญ้าไผ่น้ำนะฮะ เป็นที่ถกเถียงและกล่าวขวัญจำนวนมากนะหญ้าไผ่น้ำ ดูแลไตรักษาไตได้ไหมนะครับจากคนที่ทานจริง นะจากคนที่แนะนำหรือจากคนที่ไม่กล้าใช้แต่ว่าสิ่งที่ หมอได้สัมผัสและได้ใช้แล้วเนี่ยหญ้าไผ่น้ำเนี่ย ได้ผลนะฮะได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นไตนะฮะหญ้าไผ่น้ำเนี่ยถิ่นกำเนิดเขามาจากประเทศจีนนะฮะประเทศจีนแล้วก็ ทีทีแรกใช้เป็นยาขับพิษนะขับพิษขับปัสสาวะนะครับ แต่พอตอนหลังเนี่ยก็จะมีการใช้ ขับพิษในไตนะฮะทำให้ไตดีขึ้นนะครับ จึงเป็นที่แพร่หลายเอามาใช้กันในเมืองไทยเข้ามาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการนำไปปลูกและนำไปใช้นะ สำหรับคนที่มีภาวะเรื่องไตนะครับก็จะมีการแชร์ข้อมูลต่อๆกันมา คนที่มีภาวะไตเสื่อมนะไตมีปัญหานะครับ ก็เมื่อเอาไปทานแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าได้ผลดีมากนะครับ คือคือเขาเป็นยาขับปัสสาวะก็จริงมีโพแทสเซียมอยู่บ้างก็จริงแต่ถ้าเราทานตามโดส นะฮะทานไม่มากเกินไปเนี่ยแล้วทานตามโดสที่เหมาะสมเนี่ยแล้วเราอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเนี่ย ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับหญ้าไผ่น้ำนะฮะงั้นวิธีการใช้นะฮะตามสูตรที่ ที่ที่โบราณใช้นะตอนนี้เลยนะที่เขาต้มเป็นแบบคนไข้ที่ทานอยู่ประจำนะฮะ ใช้หญ้าไผ่น้ำนะฮะ เอ่อหนึ่งหนึ่งกิโลนะฮะหญ้าไผ่น้ำสดนะฮะใส่น้ำสี่ลิตรอ่าต้มใส่น้ำสี่ลิตรนะครับ ต้มเดือดสิบห้านาทีก็ยกลงนะฮะแล้วก็ตักดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วแก้วกาแฟนะฮะทานเจ็ดวันหยุดสามวัน ติดต่อกันสี่สัปดาห์นะแล้วคุณก็ไปเช็คค่าไตไปเช็คดูค่า จี เอฟ อาร์ ค่า บี ยู เอ็น ค่าครีเอตินินนะว่าค่ามันเป็นยังไงนะครับคือคือเราสมุนไพรเราจะทานแบบไหนเวอร์ชั่นไหนก็ได้สมุนไพรอะไรก็ได้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องไปตรวจค่าแลบจากหมอปัจจุบันอยู่ดีว่าค่าไตมันเป็นยังไงนะครับว่ามันมันผิดปกติไหมมันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงนะครับตรงนี้ก็ก็ถือว่าหญ้าไผ่น้ำเนี่ยช่วยเรื่องไตได้ดีมากจากคนไข้ที่ใช้อยู่นะฮะทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยหมอจะมีคนไข้ที่ที่ใช้หญ้าไผ่น้ำนะที่ใช้แล้วเห็นผลนะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมุนไพรหญ้าไผ่น้ำนี่เป็นลักษณะต้นแบบนี้นะเป็นพวก เป็นเถาเลื้อยนะฮะนะครับ ก็เวลาใช้เนี่ยที่บอกไปแล้วนะก็คือใช้ แบบสดนะฮะหนึ่งหนึ่งกิโลนะฮะต้มใส่น้ำสี่ลิตรนะครับโดยที่แนะนำให้ทานนะฮะแล้วก็คนไข้ที่ใช้ได้ผลดีจำนวนมากนะฮะ ไม่อันตรายอย่างที่คิดนะฮะหญ้าไผ่น้ำนะครับคือคือมันก็คือสมุนไพรนะครับที่ใช้กันแพร่หลายอยู่แล้วนะฮะบางท่านกลัววิตกกังวลว่าไตจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้มาช่วยเรื่องไตนะฮะไม่ใช่ไม่ทำให้ไตเสื่อมนะฮะเพราะฉะนั้นคุณทานไปนะฮะแล้วคุณก็ดูแลให้หมอปัจจุบันดูแลอย่างใกล้ชิดคุณใกล้ชิดหมอนิดนึงไปตรวจค่าเลือดเป็นประจำนะฮะลดการทานคือทาน เจ็ดวันหยุดสามวันถูกไหมฮะติดต่อสี่สัปดาห์นะครับ อย่างเงี้ย คนเป็นไตก็จะมีภาวะที่ไตดีขึ้นได้นะครับนะก็ลองไปต้มทานดูนะแต่ว่าถ้ากังวลก็ไม่ต้องทานนะครับเพราะตัวนี้ก็ถือว่าที่หมอใช้กับคนไข้ดูเนี่ยก็ก็ได้ผลนะได้ผลจำนวนมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่ามันอันตรายมันคิดว่าเรากังวลก็ไม่ต้องใช้นะครับอยู่ที่คุณเลือกนะสมุนไพรตัวหญ้าไผ่น้ำเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่เป็นไตนะเพราะว่าไตเสื่อมนะไตมีปัญหานะครับลองไปหาต้มทานดูนะฮะ มันก็จะมีตามสวนทั่วๆไปนะสมุนไพรมีนะครับลองดูนะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็ก็ฝากเอาไว้นะอยากให้คนเป็นไตได้ลองใช้ดูนะหญ้าไผ่น้ำลองดูครับโอเคสำหรับคลิปถัดไปนะ เราจะพูดถึงตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะว่าสมุนไพรที่ที่หาง่ายแล้วใช้ได้ผลจริงนะสิ่งที่หมอได้ใช้ในคลินิกแล้วได้แนะนำคนไข้ใช้แล้วหมอจะเอามา บอกต่อและอธิบายต่อนะฮะ เพราะว่าจะได้ ทุกท่านจะได้ใช้อย่างอย่างสบายใจแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยเนาะ โอเคนะครับยังไงก็พบกันคลิปถัดไปนะในหมอหลุยแผนไทยหมอหลุยเปิดโลกสมุนไพรนะเจอกันคลิปหน้าฮะ โอเคนะครับ